เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงครับสำหรับพลพรรคหงแดงแม้ว่าครึ่งแรกจะโชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังโดนไบรตันบุกนำไปก่อนแต่ทว่าครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็เร่งเครื่องกลับมาแซงเอาชนะได้สำเร็จหลังเกมจะมีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้างรับชมได้ในคลิปนี้ครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง ต้องยอมรับเลยว่ารูปเกมของไบรตันในครึ่งแรกมาแรงแซงทางโค้งของจริงการวางหมากของกุนซือหนุ่มฟาเบียนฮอเซเลอร์ทำได้โคตรดีเอามากๆโดยเฉพาะการ pressing ทำทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลถึงขั้นเล่นกันไม่ออกแต่ในทางกลับกันลิเวอร์พูลเองครับก็ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานจ่ายบอลเสียเยอะมากโดยรวมแล้วไบรตันมีโอกาสจบสกอร์ได้น้ำได้เนื้อมากกว่าเสียด้วยซ้ำและนักเตะที่ต้องชมในครึ่งแรกนั้นคือยาซินยารีครับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของไบรตันที่โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงเกินห้ามใจนึกว่าชาบี้เฮอร์นันเดสรวมร่างกับกองเต้แล้วก็กลายร่างใส่เป็นเจ้าหนูคนนี้ครับทั้งจ่ายบอลและการเล่นเกมรับทำได้ดีแบบไร้ที่ติท้ายที่สุดไบรตันก็ไม่ได้ประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะสวนกลับบอลมาถึงมิโตมะทางกราบซ้ายก็ไหลบอลให้เฟรดี้คาดิโอกลูซัดด้วยขวาบอลเสียบเสาตุงตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามหลังจากนั้นไบรตันก็มีโอกาสได้ลุ้นประตูที่สองอยู่หลายครั้งหลายรอบครับแต่ด้วยความเฉียบขาดทำให้พวกเขาไม่ได้ประตูทิ้งห่างออกไปณวินาทีนั้นต้องยอมรับเลยว่ามองไม่ออกเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้อย่างไรและอาร์เนอร์สล็อตจะแก้เกมแบบไหนหากดูวิธีการเล่นอันยอดเยี่ยมของไบรตันและฟอร์มการเล่นอันน่าผิดหวังของทัพหงแดงในครึ่งแรกแต่ว่าพอเริ่มครึ่งหลังครับสล็อตก็เหมือนปลุกทีมให้ตื่นจากภวังค์สีหน้าแววตารวมถึงภาษากายของนักเตะดูมีความมุ่งมั่นต่างขึ้นจากเกมครึ่งแรกอย่างชัดเจนเราไปถึงยังเปลี่ยนวิธีการเล่นของน้องเทรนต์ครับให้มารับบทบาท inverted fullback หุบเข้ามาช่วยแดนกลางมากขึ้นทำให้รูปเกมของหงแดงมีความลื่นไหลและเป็นการแก้ press ไบรตันไปในตัวและสุดท้ายครับการแก้เกมดังกล่าวทำให้หงแดงในครึ่งหลังดูดีขึ้นอย่างกระทันตาเห็นกลับมาเป็นฝ่ายครองเกมบุกขึงใส่ทีมเยือนอยู่ฝ่ายเดียวส่วนไบรตันก็เหมือนใช้พลังงานหมดก๊อกไปตั้งแต่ครึ่งแรกทำให้ครึ่งหลังพวกเขาอ่อนล้าร่อยแรงลงไปจนแล้วจนรอดลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ประตูจุดประกายความหวังให้กลับมาลุกโชนอีกครั้งจากจังหวะกึ่งยิงกึ่งผ่านของโคดี้กักโปหลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีโมฮัมเหม็ดซาลาห์กดสกิลปั่นทองด้วยซ้ายลิเวอร์พูลกลับมาแซงนำเป็น สองหนึ่ง และเป็นประตูชัยของทีมต้องยอมรับว่าแม้ว่ารูปเกมจะไม่สวยงามแต่ถือว่าทำผลงานได้ตามเป้าคว้าสามแต้มสำคัญได้สำเร็จแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปพ่ายต่อบอร์นมัธ สองหนึ่ง ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาครองตำแหน่งจ่าฝูงอีกครั้งอีกทั้งทีมที่ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ด้วยกันอีกทีมอย่างอาร์เซนอลเสือกมาตกม้าตายเพิ่มอีกเท่ากับว่าทีมคู่แข่งลุ้นแชมป์พลาดท่าด้วยกันทั้งคู่ทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าสองแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลเจ็ดแต้มหลังพรีเมียร์ลีกได้เดินทางมาถึงนัดที่สิบต้องบอกเลยครับว่าการเข้ามาสืบทอดตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลอย่างอาร์เนอร์สล็อตสอบผ่านฉลุยคว้าชัยแปดเกมรับตำแหน่งผู้จัดการทีมที่ออกสตาร์ทดีสุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลกล้าพูดได้เลยครับว่าจนถึงวินาทีนี้ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้ว เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง